สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคนนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้วันนี้เราจะมาทำมะม่วงหาวมะนาวโห่ ทำน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ นี่ค่ะ ลูกลูกสีม่วงเนี่ย ลูกสีม่วงจะเอาไปทำเป็นน้ำ น้ำสมุนไพรเนาะเขาเรียกน้ำสมุนไพรน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ
ไม่ใช่มะม่วงคือ
เป็นมะม่วงหาวนี่ลูกสุกค่ะ เราไปคั้นเอาน้ำมันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปคั้นน้ำกัน คั้นน้ำเสร็จ ก็กรองเอาแต่น้ำมันเนาะ ลูกดิบก็จิ้มพริกเกลือได้ค่ะเนี่ย จิ้มอร่อย เดี๋ยวจิ้มให้เบิ้ง อืม
อืม
อือหือ ลูกนี้มันจุก นิดหน่อย เดี๋ยวเอาลูกดิบๆใช้ช้อนเลย
น้ำลายไหลไหม
อื
น้ำลายสอ
กินกับพริกเกลือ อือหือ อือหือ อือหืออืม
ให้ผมสอนจิ้มเข้าไป
สุดยอดเปรี้ยวอร่อย
ผมสอนจิ้มเกลือ
ค่ะเดี๋ยวเราไปทำเดี๋ยวเราไปทำ น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ไว้กินกันนะคะ ทำเสร็จแล้วก็ ชงดื่มกับน้ำแข็งใส่น้ำแข็งเย็นๆดับกระหาย แต่กินแล้วง่วงนะ โอเคค่ะเดี๋ยวไปทำกันเลยค่ะคั้นน้ำเสร็จ คั้นน้ำเสร็จก็กรองเอาแต่น้ำนะคะคั้นคั้นคั้นเนื้อออกเสร็จก็กรองเอาแต่น้ำมัน ก็มาต้มนะคะเหมือนน้ำกระเจี๊ยบเลย ต้มแล้วก็ใส่น้ำตาลหรือเราจะต้มให้น้ำร้อนแล้วก็ชงดื่มทีละแก้วก็ได้นะคะ แต่อันนี้คือทำ ต้มเป็นใส่น้ำตาลเลย หอม ไหนลองชิมดูใส่น้ำตาลไม่ต้องเยอะ เพราะเราไม่ชอบหวานมาก อืมอร่อย ต้ม เปรี้ยวค่ะเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวาน เสร็จแล้วใส่น้ำแข็งดื่ม ก็น่าจะชื่นใจดีเหมือนน้ำเหมือนน้ำกระเจี๊ยบเลยอ่ะ เหมือนน้ำกระเจี๊ยบเลยนี่สีสวยมากค่ะเนี่ย ยังมีฟองอยู่เนาะ สีเหมือนน้ำกระเจี๊ยบเลย สีเหมือนน้ำกระเจี๊ยบเลย เดี๋ยวรอเดือดก็ยกลงได้เลยนะคะ รอให้เย็นก่อนแล้วก็ใส่น้ำแข็ง ใส่น้ำแข็งเลย เป็น ใส่น้ำแข็ง เย็นๆ เป็นเครื่องดื่ม แต่ว่า กินเยอะเดี๋ยวจะง่วงนะมะม่วงหาวมะนาวโห่ถ้าลูกสีม่วงเนี่ยมันจะทำให้ง่วงนอน มะม่วงมะม่วงหาว <laughs> มะม่วงหาวมะนาวโห่ พอเดือดก็ยกลงนะคะเดือดก็ยกลง น้ำตาลละลายหมดก็ยกลง ยกลงเสร็จก็ถ้าใครอยากจะเก็บไว้กินนานๆก็แพ็คขวด แพ็คใส่ขวด แช่เย็น ก่อนจะแพ็คต้องเอาขวดพลาสติกอะขวดที่เราซื้อมาไปล้างก่อนนะ ล้างน้ำร้อนนะไปจุ่มน้ำร้อนนะ จุ่มน้ำร้อนล้างทั้งฝาทั้งขวดเลยจุ่มน้ำร้อนจุ่มเสร็จแล้วก็เอาขึ้นมันจะแห้งคว่ำไว้ ล้างขวดเป็นวิธีล้างขวดที่สะอาดนะถ้าเราไม่ล้างขวดมันจะบูดไว จะเป็นแบคทีเรียเป็นเชื้อราเป็นอะไรก็แต่แล้วแต่เป็นเชื้อเป็นเป็นเป็นไม่สะอาดอะ ถ้าเราลวกขวดก่อนนะคือลวกขวดอะ จับมีครีมคีบก็จับ ช้อนน้ำร้อนตักลวกน้ำร้อนเสร็จแล้วก็คว่ำออกแล้วก็เอาขึ้นเลยไม่ต้องลวกนานนะลวกนานแล้วขวดหด ขวดจะหด <laughs> ลวกเสร็จก็เอาขึ้นเอาขึ้นวางไว้แล้วมันจะแห้งไวมากถ้าเราลวกเสร็จแล้วมันจะแห้งไวมากเลย ฝาก็ลวกเหมือนกันนะคะฝาลวกเสร็จแล้วก็เอาขึ้นมา ให้สะเด็ดน้ำ แล้วทีนี้ก็เอาน้ำเนี่ย กรอก กรอกเข้าไปตอนร้อนๆนะคะก็ต้มเสร็จก็กรอกเลย กรอกเสร็จปิดฝาเสร็จ ให้ทิ้งลงในน้ำเย็นเลยน็อกน้ำเย็นเลย น็อกน้ำเย็นเลยนะน็อกเย็นเลยนะน็อกฆ่าเชื้อนะมันจะเป็นการฆ่าเชื้อแบคทีเรียฆ่าเชื้อ อะไรต่างๆนานาเป็นการฆ่าเชื้อเลยเชื้อน็อกน็อกเย็นเขาเรียกน็อกเย็น อันนั้นจะเก็บได้เป็นเดือนค่ะถ้าน็อกเย็นนะใส่ตู้เย็น ใส่ตู้เย็นอุณหภูมิลบประมาณลบสี่องศาอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยอย่างมันตู้แช่เนี่ย ถ้าตู้เย็นก็ต้องลบสี่องศา ประมาณนี้ ถามว่ารู้ได้ไงมันก็ต้องมีเครื่องวัดอุณหภูมิใช่ไหมคนที่เขาทำขายจริงๆเขาก็มีเครื่องวัดอุณหภูมิ อ่าลบสี่องศามันจะเก็บได้นานเป็นเดือน เนี่ย พอพอบรรจุขวดเสร็จก็ปิดฝาเสร็จก็ทิ้งลงในน้ำเย็นเลย น็อกน้ำเย็นเย็นจัด ก็ใช้น้ำแข็งนี่แหละน้ำแข็งธรรมดาใส่ ใส่ใส่ถังน้ำแข็ง หรือใส่อะไรก็ได้ให้มันเย็นๆแล้วก็เอาน้ำใส่หน่อยมันจะได้เย็นไวขึ้นแล้วก็ทิ้งลงไปทิ้งลงไปเลย บรรจุเสร็จก็ทิ้งลงไปน็อกเลย แช่ไว้น้ำเย็นจนหมดความร้อนค่อยเอาขึ้นมา เก็บนะคะใส่ตู้เย็น เก็บไว้ทานได้เป็นเดือนค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะใส่น้ำแข็งน่าจะอร่อย เนี่ยเดี๋ยวก็ช้อนฟองทิ้งนะช้อนฟองทิ้งเสร็จก็เหลือแต่น้ำใสๆมัน อุ้ยเหมือนน้ำกระเจี๊ยบเลย เหมือนน้ำกระเจี๊ยบเลย กำลังเดือดปุดละ ฟองขึ้นมา แล้วก็ช้อนฟองทิ้ง อันนี้ยังไม่ช้อนนะเพราะว่าถ่ายคลิปอยู่ <laughs> ช้อนฟองทิ้งก่อน เดี๋ยวค่อยช้อนนะ เป็นมาช้อนฟองทิ้งนะ โอเคค่ะ นี่เดือดแล้ว ปุดละ ปุดปุดละ เดือดปุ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 ดละ น้ำสีม่วง สวยงาม อันนี้เอาเฉพาะลูกสุกนะ ลูกม่วงนะ แต่กินแล้วมันจะง่วงนอนนะ ลูกสุกนะ นำทำให้นอนหลับสบายนะคะ สรรพคุณอย่างอื่นก็ลองไปเปิดอ่านดูเนาะ แต่ที่จำได้คือ โอ้ยอย่าอย่าอย่าเดือดอย่าเดือดนะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยปิดได้ไหมอ้าปิดทันไหมเออโอ้ทันพอดี โอ้ยเกือบปิดไม่ทันเกือบล้น โอเค ค่ะน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ เอาเลยค่ะ ใส่เลยค่ะ น้ำแข็งร้อนน้ำแข็งร้อนร้อน <laughs> ทำเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ลูกจากลูกสุกนะคะ คั้นเอาน้ำเสร็จแล้วก็ กรองเอาน้ำแล้วก็ไปต้มนะคะ ต้ม ต้มให้สุกให้เดือดแล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ ใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลเยอะนะคะ โอ้โห น่ากินมาก สวยงามค่ะ สีสวยมาก นี่ค่ะคั้นเอาเฉพาะลูกสุกนะ ลูกสีม่วงนะ แต่เขาบอกว่าลูกสีม่วงอ่ะ กินแล้วมันจะง่วงนอน ลองดูสิ จะนอนหลับไหมคืนนี้ เป็นไงคะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อย
เยี่ยม
อร่อย อร่อย ทำเอง โอ้โหอาจารย์เปี่ยม confirm
เยี่ยม เยี่ยมจริงๆอ่ะ <laughs> เยี่ยมจริงๆ
<laughs> อเปี่ยม confirm นะคะ เยี่ยมจริงๆค่ะ อร่อยค่ะ อเปี่ยมปลาวง confirm ค่ะ <laughs> ขายไหมปลาวง <laughs>
<laughs>